สำหรับคลิปนี้ เรามาดูประโยค ประโยคในการสร้างแรงบันดาลใจในการ ชวนคนเข้ามาสู่อาชีพ หรือว่า ในการ recruit นะครับ ข้อแรกนะครับ คุณอาจเปลี่ยนชีวิตตัวเองและคนอื่นได้ แค่เริ่มต้นวันนี้นะครับ โอกาสที่ดีที่สุดก็คือโอกาสที่คุณมอบให้กับผู้อื่นนะครับ การช่วยคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ การ recruit ไม่ใช่แค่ชวนคน แต่คือการสร้างอนาคตให้กับพวกเขาครับ เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นคนพิเศษ ด้วยทีมที่แข็งแกร่ง ทุกคนมีศักยภาพ เราแค่ต้องการหามันให้เจอและดึงมันออกมา มองหาคนที่พร้อม สร้างความสำเร็จใหม่ไปด้วยกัน ชีวิตที่มั่นคงเริ่มต้นจากการให้โอกาสกับคนที่ใช่ การให้โอกาสคนอื่น ก็คือการมอบแรงบันดาลใจ ให้กับตัวคุณเองนะครับ คุณคือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนได้ แค่เปิดโอกาสให้กับพวกเขานะครับ ทีมที่ดีไม่ได้สร้างจากคนที่ดีที่สุด แต่สร้างจากคนที่พร้อมเติบโตไปด้วยกันนะครับ ให้โอกาสคนอื่น คือการสร้างความสำเร็จที่แท้จริง อย่ารอให้ใครมาหา สร้างทีมที่ดึงดูดคนที่คุณต้องการ เมื่อคุณรีครูทคนที่ใช่ คุณกำลังสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน อย่าหยุดแค่ทำงานเพื่อเป้าหมายของตัวเอง แต่จงสร้างเป้าหมายให้กับคนอื่นด้วย การขยายทีมคือการขยายความฝันของทุกคนในทีมนะครับ ทุกการเริ่มต้นใหม่ก็คือโอกาสใหม่ที่ดีสำหรับทุกคนครับ มองหาคนที่ต้องการชีวิตที่ดีกว่า แล้วมอบโอกาสนั้นให้กับพวกเขา การรีครูทก็คือการสร้างเครือข่ายของความสำเร็จที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อย่าเก็บความสำเร็จไว้คนเดียว มาแบ่งปันกับคนที่พร้อมจะก้าวไปด้วยกันครับ ให้โอกาสใครสักคน นะ ให้โอกาสใครสักคนได้เปลี่ยนชีวิต แล้วคุณก็ได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยนะครับ คุณไม่ได้แค่สร้างทีมนะครับ คุณกำลังสร้างอนาคตให้กับคนอื่น การรีครูทก็คือการค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวของคนอื่นครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการสร้างคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของเขาเองครับ ทีมที่แข็งแกร่ง เริ่มต้นจากการที่มีคนพร้อมจะให้เรียนรู้และเติบโตครับ ให้โอกาสที่คุณมอบให้กับคนอื่น อาจกลายกลายเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเปลี่ยนชีวิตก็ได้นะครับ อย่าแค่สร้างตัวแทน แต่จงสร้างนักเปลี่ยนแปลงที่พร้อมทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ การหาเพื่อนร่วมทีมที่ดีคือการสร้างแรงผลักดันให้กับตัวคุณเองครับ คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตคนอื่น เริ่มต้นจากการรีครูทคนที่ใช่ การสรรหาก็คือการให้พวกเขาได้พบกับโอกาสที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับ คนที่คุณรีครูทวันนี้อาจเป็นผู้เปลี่ยนแปลงอนาคตในวันข้างหน้า การสร้างทีมที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้โอกาสคนที่พร้อมจะลุกขึ้นสู้ครับ อย่าเพียงแค่มองหาคนที่เก่ง แต่จงหาคนที่พร้อมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ การให้โอกาสคนอื่นก็คือการสร้างมรดกแห่งความสำเร็จให้กับตัวเองนะครับ คุณไม่เพียงแค่หาคน แต่คุณกำลังสร้างฝันให้เป็นจริง การเริ่มต้นวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล ความสำเร็จของคุณเริ่มจากการช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จครับ การรีครูทก็คือการเปิดประตูโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ทีมที่ดีเริ่มจากผู้นำที่กล้าหาคนที่ใช่มาร่วมทีม อย่ามองคนที่เขาเป็นวันนี้ แต่จงมองสิ่งที่เขาอาจเป็นในวันข้างหน้าครับ ทุกคนคู่ควรกับโอกาสที่เปลี่ยนชีวิต และคุณคือคนที่มอบโอกาสนั้นให้กับพวกเขาครับ การรีครูทก็คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับทีมในอนาคตของคุณครับ ชีวิตของใครบางคนอาจเปลี่ยนไปเพราะคำชวนของคุณในวันนี้ครับ โอกาสดีโอกาสเล็กๆที่คุณมอบให้กลายเป็นกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครบางคนนะครับ คนที่คุณมองหาอาจกำลังรอคุณอยู่เพื่อการเริ่มต้นสิ่งใหม่ สร้างทีมที่แข็งแกร่งด้วยการช่วยเหลือคนอื่นสร้างอนาคตที่ดีกว่า อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอย เริ่มต้นชวนคนที่ใช่เข้าสู่ทีมของคุณในวันนี้นะครับ การรีครูทก็คือการส่งต่อแรงบันดาลใจและสร้างพลังให้กับคนรอบตัวนะครับ เมื่อคุณช่วยให้คนอื่นเติบโต คุณก็เติบโตไปพร้อมกันนะครับ ทีมที่ดีคือเครื่องมือในการเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงนะครับ การชวนคนเข้าสู่ทีมไม่ใช่แค่การให้โอกาสเขา แต่คือการเพิ่มพลังให้กับตัวคุณเองนะครับ ทุกคนมีศักยภาพซ่อนอยู่ ร่วมค้นหาคนเหล่านั้นและเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันครับ การรีครูทคือการสร้างสะพานเชื่อมคนสู่อนาคตที่ดีกว่าครับ โอกาสไม่ได้เกิดขึ้นเองครับ แต่เกิดจากคนที่กล้ามอบให้กับผู้อื่น ทุกคนต้องการแรงผลักดัน มอบแรงผลักดันนั้นให้กับพวกเขา แล้วดูพวกเขาเปล่งประกายครับ การสร้างทีมที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการหาเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะสู้ไปด้วยกันครับ อย่ามองแค่ปัจจุบัน มองถึงความสำเร็จที่พวกเขาจะร่วมสร้างกันในอนาคตครับ โอกาสอยู่ในมือคุณ เพียงคุณพร้อมที่จะชวนคนที่ใช่มาเป็นส่วนหนึ่งของทีม ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดคือทีมที่สร้างจากคนที่พร้อมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะครับ ความสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดเชิงบวกในทุกๆวันครับนะ ทุกปัญหามีทางแก้ เพียงคุณกล้าคิดและลงมือทำไหม การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติเล็กๆในใจของเรา สิ่งที่ดูยากที่สุดอาจกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกความล้มเหลวก็คือบทเรียนสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะคือกุญแจสู่อนาคตที่ดีกว่า มองหาโอกาสในทุกอุปสรรค แล้วคุณจะพบหนทางใหม่เสมอเสมอนะครับ วันนี้อาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นก้าวที่สำคัญสำหรับคุณในวันพรุ่งนี้ เชื่อในพลังของตัวเอง แล้วคุณจะสร้างสิ่งที่เหลือเชื่อได้ ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการทำสิ่งที่ดีกว่าเดิม ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการทำในสิ่งที่ดีกว่าเดิม ย้ำอีกครั้งนะครับนะเพราะนั้นทุกความพยายามมีคุณค่า อย่าหยุดฝันและอย่าหยุดพยายาม ยิ้มให้กับความท้าทาย แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องสนุกนะครับ ความสำเร็จไม่ใช่โชคชะตา แต่คือผลลัพธ์จากความมุ่งมั่นและความอดทน จงขอบคุณทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะมันสร้างคุณในวันนี้นะครับ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกิดจากความตั้งใจเล็กๆที่ไม่ยอมแพ้ พลังของความคิดเชิงบวกสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ จงเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและคนรอบข้างในทุกสถานการณ์ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณเชื่อมั่นและลงมือทำ ชีวิตจะง่ายขึ้นเมื่อคุณเลือกที่จะมองมันในแง่บวกนะครับ นี่คือคำสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานในการสร้างทีมในการรีครูทขอทุกท่านโชคดีนะครับ